สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ มื้อนี้พ้อกันในบรรยากาศแดดร่มลมตกเด้อพี่น้องเกือบ4 โมงแลงแล้วพี่น้อง หรือว่า 16 นาฬิกานี่แหละครับ มาพ้อควายเพิ่นครับเลี้ยงอยู่บรรยากาศให้น้ากินลูกเข้ายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยก็สิมาขอเพิ่นทายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งคือเก่าละครับนี่ที่ว่าเหลียวเบิ่งแล้วมีแต่โตงามๆเด้อครับควายเรานี่ คนน่ะครับเราเลี้ยงสองคน มีผู้ช่วยพร้อมควายก็เจียงคนลนเคนเลน ว่านผมเอาไม้ไว้น้ำมัน ทั้งเราพี่ต้องมาทั้งพี่ มาหน้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาแนะนำชื่อเพื่อนรู้จักนี่ครับ
ค่ะชื่อสุมาลีประดิษฐ์แท่นค่ะ
นี่บ้านหยังครับ
อยู่อันตอนนี้อยู่บ้านหมอนค่ะ แต่ว่าควายเอามาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังไว้อยู่บ้านโนนคูนจ้า
อยู่บ้านโนนคูน
ค่ะบ้านโนนคูนหมู่ที่10
ตำบลครับตำบล
ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นค่ะ
จังหวัดชัยภูมิเฮาเนาะครับเนาะ
จ้า
เลี้ยงควายมาได้จากปีแล้วครับเนี่ย
เลี้ยงควายมาตอนนี้เขาก็ได้3 ปีค่ะ
3 ปี
ค่ะ
เฮ็ดจังไดคือได้เลี้ยงครับเป็นหยังคืออยากเลี้ยงควาย
ก็ ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าอยากสิเลี้ยงดอกจ้า
ครับ
บัดที่นี่ก็พอดีเฮาก็มามีการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ประจำแล้วก็ มันบ่ได้ไปรับจ้างรับบายทางใดเนาะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้อมาหาควายมาเลี้ยง
ครับ
คือทรงสิดีแท้ว่าหญ้าก็หลายอิหยังก็พอมีอยู่เฟียงเฮาก็หลายอยู่หยังจ้ะ
ครับก็เลยซื้อมาเลี้ยงเลยติ
จ้าก็เลยขอควายมาเลี้ยงก่อนจ้าที่แรกอ่ะ
ขอควาย
จ้าขอควายของโครงการมาเลี้ยงค่ะ
อ๋อมีควายฟรีพร้อมติ
จ้ามีบัดนี้ก็เฮาก็จะค่อยสับเปลี่ยนมา
ครับ
ก็เฮาเปลี่ยนมาเฮาก็ซื้อมานำแน่จ้าก็ซื้อมาเลี้ยงนำแน่ตัวใด
ครับอุ้ยตัวนี้มันงามแท้นี่แม่
จ้า
ตัวแม่ติเนี่ย
ตัวแม่จ้า
เป็นของเจ้านี่ควายแบบสายพัฒนาหรือควายพื้นบ้านแล้วครับนี่มันงามแท้
มันก็กำลังพัฒนาขึ้นค่ะตอนเนี้ย
โอ้ตอนนี้มีในครอบครองจากตัวครับ
เดี๋ยวนี้มีอยู่6 ตัวจ้าทั้งแม่ทั้งลูกมี3แม่แล้วก็3ลูกแม่คือกัน
ตัวแม่เบิดติลูกก็ได้
จ้าตัวแม่เบิดค่ะ
ปาดมาโซกแท้ หน้าผู้ชายได้ทันซื้อหยังครับเนี่ยลืมถาม
<laughs>
อานินเนาะ อานินประดิษฐ์แท่นครับเนี่ยครับ โอ้แต่ว่าเป็นเริ่มพัฒนาแล้วเนาะ
จ้า
เยอะ ยากตัวเนี่ย
จ้า
น้องพลอย อายุจากเดือนครับงามแต่ตัวนี้แม่
น้องพลอยตอนนี้อายุ10 เดือนค่ะ
10 เดือน
จ้า
พี่น้องเพิ่น
อายุ10 เดือน
แต่แม่เพิ่นตัวใดครับเนี่ย
แม่เพื่อนแม่จำปาพุ่นค่ะแม่จำปาตัวนั้น
ที่
ค่ะ ลูก
แม่เพิ่นสูงเท่าใดครับน่ะ
แม่เพื่อนสูง130กว่าจ้ะ300 134นี่แหละ
เอามาให้ลูกงามก็ดอกกระเดียเถอะแต่แม่เพิ่นเนี่ยแม่เพิ่นจากปีแล้วนั่นเนี่ย
แม่เพื่อน4 ปีค่ะ
ยังชม 4 ปีแล้วทีเนี่ย
จ้ะอายุ4 ปี
ได้ลูกตัวที่2ปี
ลูกตัวเดียวค่ะลูกตัวแรก
ไหนลูกแรกอะ
จ้ะลูกแรกคือน้องพลอยนี่แหละ
แล้วตัวนี้ได้ลูกใครเนี่ย
ตัวนี้น้องน้ำฝนเป็นลูก
โอ้ลูกตัวพุ่น
ของแม่รวยพุ่นค่ะ
ลูกแม่พุ่นแต่มาอยู่น้ำแม่นี่
จ้ะ แมน <laughs>
<laughs> อ๋อกินนมน้ำกันก็ได้ติ โอ้เป็นควาย
จ้ะ
โอ้นมเพิ่นดีเลี้ยงลูกดีสมพอลูกเพิ่นใหญ่ละแม่เนาะครับ
จ้ะ
อันนั้นก็เป็นสายพัฒนาคือกัน
จ้าพัฒนาคือกันจ้า
ครับ เรื่องที่แรกเลยนี่ก็คือสามแมงสิติ
จ้าเลี้ยงที่แรกเลยก็คือสามแม่
เพิ่นมีเราบ่ครับแม่เพิ่นเนี่ยหรือว่าควายพื้นบ้าน
ควายพื้นบ้านจ้า
เนี่ย
ตอนแรก จ้าควายพื้นบ้านเลี้ยงควายพื้นบ้านก่อน
เบิ่งนมใหญ่ดีสมพอเพิ่น
แต่ว่าบัดที่นี่พอมาเห็นพอมันออกลูกอย่างมาเห็นว่ามัน
ครับ
ให้ลูกดีส่งลูกดี
ครับ
ดีอยู่จ้าดีอยู่
โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง
จ้า
เบิ่งแม่เพิ่นกับลูกโตว่าหันดูพอเบิ่ง ลักษณะควายที่ให้ลูกดีแม่นบ่เนี่ยนะ
จ้าจ้าแมน
เนี่ยมันเป็นจังซี่เนาะ เนี่ย เนี่ยเนาะลาวอ่อนโอ้
จ้า
น้ำเต้ามันน่ะเนาะมันบ่นี่เต้านมใหญ่อ่ะพี่น้องเบิ่ง
จ้า ท้องเพิ่นก็ท้องอ่างดีเด้นะจ้า
แม่นกว่าโอ้
แล้วก็ตอนนี้คือผสมไปอีกแล้ว
ผสมพ่อใดไว้อีกครับเนี่ย
เบิ่มพันล้านจ้า
โอ้เอาเบิ่มติบัดเนี่ย
จ้าเอาเบิ่มพันล้าน
โอ้ลูกออกบันมาสิบ่เจียงคนล้นหรือบัดนี้แหม ขนาดตัวแม่นี่ยังงามแล้วเด้เนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งควายบ้านๆให้ลูกอย่างงามไหมครับ ซื้อมาโดนเอาติครับตัวเนี่ยหรือมันอยู่แต่ที่แรกพุ่นแน่
นี่ละครับได้4 ปีนี่ละ
ได้4 ปีแล้ว
ซื้อมาก็ได้
โอ้มันยังอยู่น้ำเจ้าเลยติ
มันยังอยู่นี่ละ
ตอนแรกเอาแม่สาวมาติตัว
เป็นแม่สาวแม่น้อยมา
เจ้าคือเบิ่งควายแม่นแท้เบิ่งดูบ่แข้งขา
มันสิ มันใหญ่ตัวมันสิเป็นสาวตัวที่ได้ทับเนาะ
ครับ เลี้ยงมา3-4 ปีนี่เป็นในหน้าดีบ่เลี้ยงควายน่ะ
ก็ว่ามัน ก็คือทรงดีอยู่จ้า มันก็
มันก็
ตอบโจทย์ให้ดีอยู่
แม่นบ่
จ้า
ดีแนวใดแนว
ดีคือว่าเฮาเลี้ยงที่แรกมันบ่เฮาก็เกิดเลี้ยงไปเลี้ยงมาเฮาก็เกิดฮัก
ฮักพร้อม
จ้าฮักพร้อม ฮักเขาเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงแบบคือลูกคือเต้าน่ะจ้า
ครับจังได๋สิกล้าขายฮักแล้วอะ
<laughs> เลี้ยงแล้วบัดนี้ก็ฮักแล้วบัดนี้ก็สิค่อยให้มันขยายออกไปเรื่อยๆอีกก่อน จ้า
ในเวลา3 ปีนี่ท่านได้ขายจากเทียบ่ครับนี่
เอาซุ้มซื้อมาก็ขายไปอยู่จ้า
อ๋อซื้อมา
ก็มีซื้อมาคือกัน
โอ้
ตัวสองตัวสิก็พอ อันนั้นแน่เขาก็ขายไป
ตัวใดเอาไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์
จ้าซุ้มใด
เอาไว้ก่อน
เอาไว้เป็นแม่พันธุ์คือว่าเพิ่นส่งลูกดีก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไป
แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งบรรยากาศคลิปแรกแล้วคลิปต่อไปสิมีการเปิดราคาบ่เนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปแล้วพี่น้องขัดเปิดราคาครับ เพราะว่าเราอยากเปิดไว้อยู่เอาคลิปนี้ให้เน้นเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงแบบบ้านๆนะพี่น้องบรรยากาศแดดร่มลมตกครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ